สวัสดีจ้า ผมเป็นช่างภาพคนหนึ่ง แล้วก็เป็นเจ้าของเพจบันทึกภาพจำ ซึ่งการมาได้ทำวิดีโอนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานมากแล้วก็อยากทำเลยจริงๆ แล้วก็เห็นยูทูบเบอร์คนอื่นเขามีเป็นแรงบันดาลใจผมนะ แล้วก็ผมก็ลางานมาจากต่างจังหวัด แล้วก็มีเวลาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น เลยอยากเล่ามุมมองในการทำวิดีโอของเราว่ามันเป็นยังไง เชิญฟังกันดูจ้าจุดเริ่มต้นเลยคือออกจากบ้านสายมาก 10 กว่าโมง แล้วเรามีแผนว่าเราอยากไปกางเต็นท์นอนอยู่ที่น้ำตก เราก็มาแวะที่ตลาดเอราวัณก่อนพอถึง เพื่อแวะกินข้าวในราคา 70 บาท
Like a bird on a tree.
แล้วเราก็มุ่งหน้าไปต่อที่อุทยานเขื่อนศรีนครินทร์
I'm just sitting here.
ณ ที่
I got time.
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น เราก็ขับรถดูสองข้างทางเลยจากตลาดเอราวัณไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นใช้ระยะ
It's clear to see.
ทางประมาณอีก 45 กิโล
From up here,
เพื่อขับรถไป
the world seems small.
ยาวๆเลย
We can sit together.
เราเดินทางมา พักหนึ่งก็ใกล้ถึงอุทยาน
It's so beautiful. You and me,
ซึ่ง เราวางแผนว่าจะมากางเต็นท์แต่ก็ล่มไม่ เป็นท่า
we're meant to be
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด
in the great outdoors,
ก็อย่างน้อยก็เข้าไปตามที่เราอยากเข้าไป แล้วก็
forever free.
ได้ไปแช่น้ำ เก็บฟุตเทจบ้าง มาพักผ่อน ถึงแผนมันจะล่ม แต่อย่างน้อยเราก็ได้มาถึงจุดหมายที่เราอยากมาแล้ว มันก็ยังดีวะ น้ำตกที่นี่มาแต่ละครั้งนี่คือสวยงามจริงๆ ยิ่งใหญ่ตระการตา ถ้าเป็นสายช่างภาพก็ คือ
Sometimes you need to go
สายถ่ายน้ำตกนี่ก็คือสวยเลยแหละ
and take a step back.
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นานาพันธุ์พวกเก้งกวาง นกอะไรชอบมากินน้ำตามน้ำตกนะ
You and me, we're meant to be
ไม่ได้พักผ่อนอะไรแบบ นี้ มาสักระยะหนึ่งแล้ว
in the great outdoors,
ได้ลาพักร้อนกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดนี่มันดีจริงๆเลยอะ
forever free. You and me, meant To be in the great
ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่ร้อนมาก การได้มาแช่น้ำตกเย็นๆเป็นอะไรที่ แบบ เก๋กูดมากเลยพูดตรง จัดไปหนึ่งท่าเท่ๆก่อน <laughs> มาคนเดียวนะก็ต้องถ่ายเองคนเดียว ทำอะไรเองคนเดียวหมด ส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์คนอื่นเขาก็ทำมานะ เราก็มีพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจของเรา ถึงแผนที่เราวางไว้มันจะล่ม แต่อย่างน้อยเราก็ได้มาถึงจุดหมายที่เราอยากมาแล้ว ได้เล่นน้ำได้ชื่นใจมากๆเลย แล้วก็ได้เก็บฟุตเทจ แล้วก็ได้โฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำ ได้มามองวิวสวยๆ ได้กลับมาเจอเพื่อน เจอพ่อ เจอพี่ ได้ ทำในสิ่งที่อยากทำ โฟกัสกับตัวเองมากขึ้น แล้วเราขอบันทึก สิ่งนี้ไว้เป็นบันทึกภาพจำในชีวิตเรา ซึ่งอันนี้ก็เป็น EP แรก เราก็ อาจจะตะกุกตะกักบ้าง เอานะ มันรู้สึกดีจริงๆเลย เราเจอกันครั้งใหม่นะ